สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หายหน้าหายตาไปอีกแล้วนะครับผมพี่นัท The Hero นะครับ ก็วันนี้ฮีโร่ดูหนังนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปดูหนังกันอีกแล้วนะครับ มีโอกาสไปใช้ Mpass อีกแล้วนะ ก็บอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ใครที่ชอบดูหนังนะครับ Mpass เนี่ยแนะนำเลยแนะนำเลยนะครับ Mpass เนี่ยเราก็จะไปใช้ดูหนังฟรีในเครือเมเจอร์นะครับ ก็เสียรายเดือนครั้งละเดือนละสามร้อยบาทนะครับ ก็จะดูได้ทุกเรื่องทุกรอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่นัทก็จะมารีวิวหนังเรื่องนึงนะครับ ที่ไปดูล่าสุดเลยวันนี้นะครับ หนังเพิ่งเข้าวันนี้ด้วยนะครับเอ่อเป็นหนังเรื่อง Ambulance นะใช่ไหมที่แปลว่ารถกู้ภัยอะไรเงี้ยนะครับ Ambulance หรือเปล่านะ Ambulance เอ่อ ปล้นระทึกปล้นระทึกอะไรสักอย่างจำชื่อไทยไม่ได้นะครับปล้นระทึก เอ่อ อะไรสักอย่างนะฮะ เกี่ยวกับกู้ภัยอะนะเกี่ยวกับกู้ภัยนะครับ ก็หนังดีหนังดีนะเรื่องนี้นะครับ ก็แนะนำอยู่หนังเพิ่งเข้าใหม่ ก็เป็นหนังของ เอ่อ Universal หรือเปล่า Universal นะครับผมก็นำแสดงโดยเจค เจลินฮาวนะครับ พี่เจค เจลินฮาวก็เคยเป็นมิสเตอริโอนะมิสเตอริโอตัวร้ายใน Spider-Man นะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นพระเอกหรือเปล่าก็ไม่พระเอกนะก็เป็นเหมือนเหมือนตัวเด่นอะนะพระเอกมีสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นางเอกสวยมากนางเอกผมจำชื่อไม่ได้ นางเอกแก ผมคุ้นหน้าคุ้นตาแกอยู่นะเหมือนเคย แสดงหนังอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็นึกหน้าไม่ออกแต่สวยแกแกแกสวยนะคนเนี้ยสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วางแผนปล้นอะไรอย่างนี้นะแต่ดูไปแล้วก็เหมือนไม่ค่อยได้วางแผนเท่าไหร่นะไปแล้วก็ พอไปปล้นเสร็จปุ๊บก็เจอการไล่ล่าของตำรวจนะครับนางเอกก็ทำงานเกี่ยวกับกู้ภัยนะฮะกู้ภัยแล้วก็ไปมีเอี่ยวกับการ ปล้นด้วยนะครับ เรียกว่าสองพระเอกเนี่ย ก็มาเอารถกู้ภัยหนีว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็นางเอกเนี่ยก็ติดอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในรถนี้ก็มีตำรวจโดนยงโดนยิงก็นางเอกก็ ด้วยความที่เป็นกู้ภัยนะไม่อยากให้ใครมาเสียชีวิตนะครับก็ช่วยนะครับช่วยปฐมพยาบาลอะไรเงี้ยกู้ชีวิตของตำรวจในรถกลับมานะฮะไอตัวพระเอกเนี่ยมันก็เลวไม่สุดนะ พระเอกก็มีตัวดีกับตัวเลวนะครับไอคนเลวก็เลวไม่สุดเหมือนถือคติว่าจะไม่ฆ่าตำรวจอะไรประมาณนี้นะครับจะไม่ฆ่าคนบริสุทธิ์อะไรอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไปปล้นธนาคารก็เหมือน เออผมดูแล้วก็เฮ้ยเหมือนไม่ใช่หนังไม่ดีนะหนังก็ดีอยู่ไล่ล่ากันระทึกดีอยู่นะครับหนังมันก็จะออกแนวแอคชั่นลุ้นระทึกไล่ล่ากันอะไรประมาณเนี้ย แต่เหมือนไม่ไม่ไม่มึงจะไปปล้นกันอ่ะมึงจะไปปล้นกันอ่ะมึงไม่วางแผนอะไรหรือไงว่าทางหนีทีไล่อะไรเหมือนแบบ คิดจะไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้แบบตำรวจมันดักลุมไล่ล่ากันทีนี้ก็ฉากแอคชั่นไล่ล่านี่มันยังแบบเออผมว่ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยระทึกเท่าไหร่นะครับก็มีไล่ล่ากันนั่นแหละรถรถปิ้นรถคว่ำอ่าวินาศสันตโลอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่นะครับผม ก็สนุกอยู่แต่มันก็ไปเหมือนไปยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะมีฉากที่ช่วยชีวิตระหว่างการไล่ล่าด้วยนะครับมันก็ออกแนวเวอร์นิดนึง แต่ก็โอเคนะครับหนังถือว่า ทำได้ดีทำให้เราไม่ง่วงนะดูแล้วก็ไม่ง่วงก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ฉากจบเนี่ยก็ก็ไม่เหนือเท่าไหร่นะก็ไม่เหนือเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมให้อยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับผมเจ็ดคะแนนก็เพื่อนๆเนี่ย ถ้าอยากจะลองไปดูหนังเรื่องนี้สัก ช่วงนี้สักเรื่องนึงก็หนังเรื่องนี้ก็แนะนำนะครับช่วงนี้ก็จะมีหนังไทยเข้าเหมือนกันนะนะครับถ้าใครจะดู Mpass อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ก็ มีหนังเรื่อง Ambulance เนี่ยที่เข้านะครับ Ambulance เข้าแล้วก็ พี่นาคพี่นาคสามพี่นาคสามเข้านะครับก็มีอยู่สองเรื่องเนี่ยที่เข้าใหม่นะครับผมแล้วก็ เพิ่งเข้าไป สองสาม วันเมื่อกี้ก็หมอประวานนะครับมีอยู่สามเรื่องช่วงเนี้ยนะครับที่เป็นหนังใหม่เข้านะครับใครที่จะไปดูก็ ไปดูกันได้นะครับตอนนี้ผมเอ่อเดือนนี้ผมเก็บเก็บหนังที่ใช้ Mpass ไปแล้วเนี่ย ประมาณห้าเรื่องนะครับเดือนนี้นะครับก็ค่อนข้างคุ้มแล้วล่ะนะครับสามร้อย ห้าเรื่องถ้าเราไปดูก็เรื่องตกเรื่องละสองร้อยเงี้ย ห้าเรื่องก็พันหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ผมใช้ Mpass สามร้อยก็คุ้มค่าคุ้มค่าแล้วล่ะนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ณก็มารีวิวแบบ บ้านๆนะครับผมสำหรับการรีวิวหนัง ก็ชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบนะไม่ต้องไปอิงกับพวกนักวิจงวิจารณ์ค่ายนงค่ายหนังอะไรเงี้ยนะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปดูนะครับ Ambulance ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำนะครับ นางเอกสวยนะครับพระเอกก็ได้เจคเจรินฮาวนะครับกับ ใครก็มีคนหนึ่งนะครับเป็นคนผิวสีผิวดำนะครับ ก็เป็นพี่น้องกันนะครับอันนี้เป็นพี่น้องกันในเรื่องนะก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับถ้าใครจะไปดูก็โอเคแนะนำเลยเรื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจาก รีวิวเรื่องนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บพี่นาคพี่นาคสามนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่นาคก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่สนใจไปดูก็ไปดูได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ